โอ้งามเนาะค่ะมื้อนี้เป็นจะได้รางวัลที่หนึ่งอยู่
สาธุสาธุครับ
ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสือป่า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอบอนปู กะทูบเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแยงสาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแจ้งแจ้ง อ้อยแจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงโนเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสา
เฮ้ย
เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอบนขอบันให้สงสารลูกแน่ ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เกรงใจลูกเถอะนะปูนะขอบ้านวันทาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คงอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อโดนบันดาล ขอวันท่านเทวดาทุกเราขอวันท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้าให้นำคุ้มรักษาไต่มื่นฟ้าคนกระทวงตกตายลูกจะนำพระไหวให้เป็นของเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขเหลือขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเพิ่งเจ้ามาวอนไหวเบิ่งแยง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หาย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจ ขอทำไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ตกต่ำขอพรให้บารมีเจ้าปู่ขอพรให้บารมีเจ้าปู่ที่ทักมีจงหมดที่พาสั่งมนต์สั่งสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าพาช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอบุญบารมีขอให้ได้หาย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอทำไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่ตกต่ำขอพรให้บารมีเจ้าปู่ขอพรให้บารมีเจ้าปู่ที่ทักมีจงหมดที่พาสั่งมนต์สั่งสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลูกน้อง ค่ะเป็นการรำถวายหรือว่ารำขอโศกขอลาภขอโศกขอหมานนะคะ วอนปู่ขอหวยนะคะวอนปู่ถือเลขมื้อนี้ <laughs> จะได้ไกลถือ บ่16กับ60บ่16กับ60ว่าซั่นละว่า
สาธุสาธุครับ
พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ วันนี้รำถวายองค์เจ้าย่านะคะที่แม่ครูกำลังสร้างพญานาคเก้าเศียรหนึ่งองค์นะคะ องค์เจ้าย่าแล้วก็สาวอุดรวอนปู่นะคะ อธิษฐานเอาเด้ออยากให้ออกตัวได้ก็ได้ <laughs> เสียทั่วงอก16อย่างเดียว <laughs> 16 60
ครับสาธุสาธุครับ
ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางถูกเล่าขานเป็นตำนานหลายพันปี เป็นตำนานหลายพันปี รูปโฉมอันงดงามผู้เปี่ยมลำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดีจนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนานลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายถวยไทยเทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพรมาให้พรของหลวงดอกไม้มา ถวายเพื่อบูชา อดีตหลัง ยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใด ที่ถูกต้องคุณทำทองต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วนะ กราบวันพาปู่ย่าคำเมืองกราบวันพาปู่ย่าคำเมือง ลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาลช่วยทีมีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่สุขกินเย็นให้ ลูกหลานอยู่สุขกินเย็นตำนานเล่ากล่าวมาผู้ศรัทธาก็สร้างความดี ได้เป็นก็เป็นสักทีลูกหลานนี้บุญได้มาเจอลูกหลานนี้บุญได้มาเจอขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำใบสีสักการะบูชาได้ทำใบสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว้ทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง จงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้เลื่องด้วยบารมีให้ เลื่องด้วยบารมี ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหว้ทำสิ่งใดก็ให้รุ่งเรือง ทรงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี
ผ่านไปนะคะลำบวงสรวง องค์เจ้าย่านะคะค่ะหรือว่าค่ะ ให้ว่าเจ้าย่าเกตเก้าเสียนนะคะเพราะมันเกตเก้า <laughs> ค่ะเอาวันนี้มาฟังก่อนสาวอุดรวอดปูแล้วคือเฮ็ดจังสี่อีกสองผลงานก่อนลำนะคะของแม่ครูค่ะ ค่ะ
ยืนใจลอยคอยอาย เคยสัญญาปีกายมาวันไหวองค์เจ้าปู่ องค์เจ้าปู่ สาธุเด้อปู่เอ๋ยปู่ อยากให้เขารับรู้มายืนให้บอกปู่เขา ให้ไอ้คืนเต้าองค์บ้านเก่าเมืองอุดร กราบวิงวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยดลนอใจอายผู้สิตาย ย้อนรอเจ้า
ครับสาวอุดรวอนปูครับ ครับก้อนปูเอาสามตัวบนสองตัวล่าง
กราบวิงวอนพ่อปู่ดลใจเขาทีหญิงคนนี้เป็นที่หัวใจสลาย เมื่ออายจากรักไปว่าลืมน้องไว้ตอนนี้ไอเป็นจังไดน้องนักไห้คิดฮอดคน อยากตามหาไอ้นั้นกลับมาอุดรมา ขอพรปู่จ๋าดลใจเขาทีผู้บอกอายไปใส่ที่ชีวิตอายน้องทาอยู่นี่ขอพรวันเราอยู่นี่อุดรธานีอายนี่คง
ลีลาการรับกับสวยงาม
เห็นว่าคุณนว่านักซื้อบนบานองค์ปู่ขอให้เขารับรู้ขึ้นโค้งกลับมาลูกนี่หาจนว่าจะเงาขอให้เขาขึ้นมาอีกคือคำเบาไปใส่เจ้าที่ไม่น้องเงาน้องคงบ่เต้าหูบ่คนหัวเรานอนให้สุขคืนแต่ก่อนที่เคยห่างสัมพันธ์สิเป็นผัวเมียกันบ่ปล่อยนางบางไว้ จำได้จำได้อีหลีสาวอุดรธานีรอพี่กลับมาให้ไปอยู่แดนไกลห่างตาลูกสาวบ้านนาเฝ้าคอยน้อยใจหรือว่าไอ้ไม่ลืมแค่คู่ที่ให้น้องอยู่เปล่าเปลี่ยวเดียวได้หรือว่าน้องก็คอยน้อยใจรออีกเมื่อไหร่ไอ้จะกลับ มาวันตันบนบ้านองค์ปู่มาวันตันบนบ้านองค์ปู่ขอให้เขารับรู้ขึ้นบ้านตะวันลูกนี้ตั้งตาโตระวันขอให้ดลบันดาลลูกมาวันวาว องค์ปู่เห็นใจลูกที่สาวอุดรธานีคนนี้อกตรมเลยลอยเหตุลูกหลงคารมผู้ชายปากหวานคนนั้นสัญญา มาไว้หาเขาจะกลับขึ้นมาขอพรทองเจ้าปู่เหตุและผลผู้คงรับรู้ว่านางน้องหักแท้คนบ่แรงให้อายสาวขึ้นมาคนบ่แรงให้อายสาวขึ้นมาหัวคนไปหาจะได้มาบริการให้สาวคืนผู้ร้อนเด้อ
ครับสาวอุดรใครสมหวังสุขูทุกคนนะครับเด้อ เฮ้เฮ้
ค่ะพาไป ท่ารำสวยๆนะคะจากคุณแม่อุ้ยนะคะแม่อุ้ยครูบาอาจารย์ <laughs> ออกแบบ มีท่าทางงามๆนะคะ ค่ะ ให้ว่า ถึงทาลองทาล่ำนะคะทีมงานของเขาร่วมแรงร่วมใจกันนะคะสิเป็นทางช่อง
ครับผม
ยิ้มแล้วรวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชคเขียด เอียงกับพ่อเขียนแอแช่เราด้วย
ครับผม
<laughs> พร้อมกับน้องไอนะคะ
ครับ
และก็เสียเอกพารวยนะคะค่ะรวมแรงรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะคะ จังสีสู่ไปได้น้ำกันนะคะ
ครับ
มื้อนี้จะได้เข้ากับ รวยไปด้วยกัน
ครับรวยไปน้ำกันครับเมื่อนี้
รวยไปด้วยกัน ให้ได้สุผู้สุคนนั่งร่ำก็ได้นะคะเนาะ
ครับ
ค่ะตั้งมกตั้งใจได้แต่งตัวงามๆมาให้ปูเบิ่งมื้อนี้นะคะ
ครับ
ค่ะเอาวันนี้ฟังอีก หนึ่งก่อนล่ำเนาะค่ะ คือเฮ็ดจังซี่นะคะคือพอยยิ้มเรามาคือหยังคือเฮ็ดจังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ เป็นผลงานก่อนล่ำก่อนใหม่ของแม่ครูนะคะ
ครับมาติดตามครับคือเฮ็ดจังซี่ครับ
แต่ ปีกายไอ้กายหน้า จนฮอดเดือนมกรา ไอ้นั้นมาบอกข่าว ว่าไอ้มีผู้สาวที่ยังรอคู่มันบ่นานมือสิแต่งงาน หัวใจเอ๋ย น้องหัวใจสะท้านอายสิแต่งเลยงานดอง ผู้เศร้ามองนั่นคือเขา คิดว่าเขา มีใจ ดู
เอาครับมาเฮ็ดจังซี่ไปน้ำกันครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วความหวังบ่สมคอยทางไม่ทายถึงน้ำตาน้องไหลรินคงสิ้นวาสนา ไอ้เอ่ยเคยพาคิดว่าบ่ลืมสัญญาไอ้ไปรับลากลับคืนมาให้น้องดวงใจ เสียงเขาเอิ้นขวัญมาเด้อมาเด้อมาเด้อขวัญเอ่ยขวัญที่ได้เฉลยแต่คนที่บ่จริงใจ ไอ้แต่งกับเขาแล้วน้องสิอยู่จังไหนสร้างมาเหยียบหัวใจคนคอยน้อยใจคิดว่าไอ้บ่จริง ท่านเจ้าสิ เป็นหยังบ่บอกเลิกลาว่าให้มันตาใจสาขอลาก่อนที่จะไป แต่นี่ที่ยังให้น้องรอกับพี่คนไทยเอาเขามาเหยียบย่ำใจนี่หรือผู้ชายที่ว่าหา พอสมคำเอาวันเก่าที่เราคุยกันอายจะไม่แปรผันทั้งคืนทั้งวันขอฮักแต่เจ้า แต่มามื้อนี้ มีบ่คำว่าฮักเขาอายปล่อยให้น้องเหงาบ่สมคำเว้าที่เราคุยกันอายแต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้าคำน้องฟ้าอันมืดมัวมองเสียงฟ้าร้องห้องว่าอายลืมสัญญาลูกชิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องตืมเองสะลือสะลืมเห็นฟ้ายิ้มตรอมหัวใจ เป็นหยังไอลืมคำเว้าเป็นหยังไอลืมคำเว้าไปแต่งกับเขาเขามาขนป้อนไข่คนหัวใจคือมาบอกแต่กี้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 เมื่อแต่งงานนอกจากหูมือนี้มือนี้ไอ้มือนี้มือนี้เป็นหยังน้อคือมาเฮ็ดจังซี่จังซี่ไอ้จังซี่จังซี่สิไปลีแม่นอยู่ไสมันเจ็บหัวใจไม่มีวันลืมสิ้นหัวนี้มันหินหัวใจลอยหัวใจลอย ไอ้แต่งกับเขาคงสิลืมคำเว้าคำน้องฟ้าอันมืดมัวมองเสียงฟ้าร้องห้องว่าอายลืมสัญญาลูกชิ้นคงบ่ได้ยินเสียงฟ้าห้องตืมเองสะลือสะลืมเห็นฟ้ายิ้มตรอมหัวใจ
ค่ะผ่านไป
สวดให้นางรับนะครับ
นะคะ ค่ะเพราะเป็น5-6ผลงานก่อนล่ำพูดเนาะ
ครับ
อัลบั้มสุดใหญ่ของแม่ครูเนาะค่ะ <laughs> เอาเศร้ามีแห้งบัดนี้นางล่ำเตรียมรับทรัพย์ <laughs> เอามื้อนี้บ่มีเตียบเนาะมื้อนี้
<laughs>
ปูตาไข่ตีบบ่เนาะปูตามื้อนี้เนาะ <laughs> เดี๋ยวจะเอาว่าซั่นปูว่าถือเรียกผู้ละเราว่าเดี๋ยวจะเอาเพราะเราสิให้ดอกแต่ว่าเราว่าสิแจกที่ผู้ละจักบาทกู16 เราสิ
ครับครูบอกว่าแจกที่คนละ 16 บาทโอ
แจกที่ผู้ละ 16 บาทนี่เนี่ย
้ครับผมสาธุสาธุครับ
เราว่าสิแจกอยู่ดอกผู้ละ16 บาทแล้วว่า
ค่ะ
ค่ะเอาให้สู้ให้มันซะก่อนแล้วว่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> เจ้าภาพผู้อื่นดอกนางรำ
ครับผม เมื่อคืนนี่แม่ครู่ไปนั่งจำศีลภาวนาบ่หรือเปล่าครับ
ค่ะไปเพิ่นกะ ค่ะคือปู่ว่าเดี๋ยวพ่อสิเฉลยมื้อนี้แหละว่าซั่น
โอ้สาธุสาธุครับ
<laughs> เฉลยมื้อนี้แต่ว่าอันที่เพิ่นเว้าไปก็มีนะคะที่ปู่เว้าไปก็มีแต่ว่าปู่ว่าแล้วแต่สุขไผมันแล้วแต่บุญศีลทานอันนี้ก็คือระบุเน้นๆบ่ได้นะคะ
ครับผม
ค่ะแม่ครูก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางปู่ก็ให้ได้เป็นแค่แนวทางนะคะเพราะว่าคนเฮาอยู่ได้ย้อนความหวังนะคะ
ครับ
ความหวังมื้อนี้วันที่1งวดรถงวดบ้าน
ค่ะ
<laughs> มีทุกงวดงวดลูก
เอากุหลาบมาอีกติแม่ครู่
กุหลาบของพ่อหำค่ะเมื่อวานนี่
โอ้ ครับผม
ปู่เราทักว่า หำกุหลาบของหำบ่ทันได้เลข90ขั้นไปเอา 90ได้แล้วอ่ะ
กันยาว กันยาวเอากุหลาบไม่กู้ดูจักบาทเนี่ยครับผม
ดอกกุหลาบพ่อหำค่ะเพิ่นสั่งมามื้อเช้านะคะถือมาคนงาม
ครับ ถือไว้ไม่พูดนะ
คนสวยน่ะ
ค่ะ
เนี่ยใส่เบิ่งนี่
โอ้สวยครับ
นี่ค่ะดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเพิ่นเอามาส่งมื้อเช้านี่ค่ะ90ดอกนะคะ90ก็สิไปจัดให้ หม่องท้าวเวสสุวรรณพุ่นล่ะ
โอ้สาธุสาธุครับ
ค่ะท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเพิ่นมักกุหลาบ
ครับผม
ค่ะงวดนี้จัดให้เต็มๆเนาะค่ะกุหลาบสวยงามโอ้ฮู้จักแล้วเป็นหยังแล้วคือให้จัดดอกกุหลาบเจ้าฮู้จักบ่
วันที่14
บ่แม่นวันที่20 กุหลาบแดงอันนี้สมจิตบ่อทอง
วัน 20 โอ้ ครับ
โอ้ยสมพ่อแม่นกูว่าให้จัดดอกกุหลาบ ของสมจิตบ่อทอง
ครับผมวันที่20เนาะครับ
วันที่20เดือนนี้เด้อค่ะเด้อ20ตุลาฮู้จักแล้วกูแล้วก็รู้ดีเนาะเพิ่นร้องเพลงกุหลาบแดง
ครับ
ค่ะของอาจารย์สมจิตบ่อทองสาธิตทองจันทร์เด้อค่ะเด้อ
ครับผม
วันที่20ตุลาบุญกฐินสามัคคีนะคะแม่ครูเป็นเจ้าภาพทั้งหมอลองหมอลำนะคะสวยงามมากนะคะเข้ากับสีเสือพอดี90 90อย่าหัวซักหัวขวางเด้อล่ะเยี่ยม
ครับผม
อย่าลืมหัวซักนะคะ
แม่ครู่ว่า90ระวังหัวสักหัวสักว่า
เพราะว่าเลขแม่ครู่ก็เฮ็ดได้0กับ5ถามานะคะถามา
ครับผม
แม่ครู่กับมักเลขที่0ก็คือ90และ60นะคะเด้อ
สาธุสาธุครับ
ถ้าติด 5 ก็คือ51แล้วก็52นะคะ กะพิธีพิจารณาเบิ่งแต่ว่าสำหรับ16
ห้า
19บ่ถิ่มคือเก่า
ห้า 52เป็น
เอา
ครับผม
55 ได้บ่แม่ครู52เป็น55ได้บ่
คือเก่า 52ก็อย่าลืม ลงปลาร้า515 ปูไปเปิดไฮเดอร์หมดอย่าลืมเด้อวันที่23เป็นวันเราไปเปิด515หมู่ 10จัง
ค่ะ ค่ะ
สาธุสาธุครับ
ว่า นี่ละมันสิแฝงอยู่นี่ละ
ค่ะ
ถ้าผู้ใดสิเป็นผู้โชคดีได้รางวัลใหญ่นะคะ
ครับผม ครับผม
10นี่ก็ถิ่มบ่ได้
ค่ะ
ค่ะซื้อไว้จักเล็กจักน้อยนะคะเนาะ
ครับผม
อันนี้แล้วแต่สูบไฟมันนะคะ
ค่ะแม่ครู
ยิ้มสิได้จักล้านเนาะวันนี้เรื่องพอเกียบบักแง
สาธุแม่ครู
ซึ่งนกตาตาค่ะทีมงานแม่หัวนะคะค่ะมาค่ะพร้อมแรงพร้อมใจกันมื้อนี้ต้มเสียนว่าซั่นเป็นวันเกิดของนางน้อย
ค่ะ
1 ตุลาเนี่ยพ่อครับ
1 ตุลานางน้อยต้องแต่งขันเด้อต้องไปขอตีปูปูเสียจักบาท
ครับผม โอ้ครับ
มื้อนี้นะคะมื้อสำคัญนะคะวันที่1อย่าลืมพร้อมกับ แม่ยังก็แม่หวกบ่มาดามหวก ผู้เอิ้นว่าไม่กับหมู่บ้านน่ะ หนูเตียงหนูเลี้ยงแล้วก็หนูหวก
หนูฮวก
ครับได้กินหมูตัวนี้
ทั้งหนูแดงมีแต่หนูกับหนู ปูเราเปลี่ยนฉายาให้ใหม่นะคะ วันนี้ก็เตรียมตัวขึ้นหอแล้วค่ะ
ครับผม